สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็วันนี้เรามาพบกันเป็นคลิปแรกของเย็นวันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับพอดีมีลูกค้าถามมาหลายท่านนะครับ เป็นล้อของ Fortuner ที อาร์ ดี เวอร์ชันสี่นะครับล้อตัวนี้ออกมากับรถประมาณปี สองพันสิบสอง โดยประมาณนะครับ ใส่ได้กับรถหกรูมาตรฐานทุกคันเลยที่เป็นของ Toyota นะครับล้อนะครับจะเป็นโทนสีเดียวเท่านั้นคือล้อโทนสีออกรมดำนะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา ที อาร์ ดี อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้นะครับสเปคเดิมเขานะครับจะเป็นล้อขอบสิบแปด นะครับกว้างแปดนะครับออฟเซ็ตยี่สิบห้านะครับล้อนะครับเอ็นไกเป็นผู้ผลิตที่ผมบอกอารีเห็นไหมครับปีหนึ่งสองเลย นะครับเดือนมิถุนายนนะครับผลิตล้อตัวนี้ออกมานะครับตรงรุ่นเลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนนะครับทักมาได้นะสามารถใส่ได้กับรถหกรูมาตรฐานได้ทุกคันของโตโยต้านะครับของเก่ารับเทิร์นด้วย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนแล้วอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ